เจ๊านี้จะมาแก๋งผักกาดล่วงเจ้า ฮู้จักแก๋งผักกาดล่วงบ่ อันนี้ข้าวเหนียวนะ สมศรีแจ้ไว้ประมาณ 15 นาทีเจ้า แจ้กับน้ำอุ่นนะ สมศรีจะเอาไปนึ่งกับไมโครเวฟนะคะ เอาข้าวกับน้ำหื้อมันเท่ากันนะ ข้าวกับน้ำให้เท่ากันนะคะ มีคนขอสูตรมาเนาะ อันนี้ 4 นาทีผ่านไป 4 หรือ 5 นาทีผ่านไปก็เอาออกมาคนต่อค่ะ เอามาคนให้มันเข้ากัน <coughs> พอคนเสร็จแล้วดูว่าข้าวมันแข็งอยู่ แล้วก็เอาน้ำพรม พรม พรมไปอีกนิดนึงนะคะ เอาน้ำพรมไป เสร็จแล้วก็คน คน คนให้มันเข้ากัน เอาไปเวฟต่อ ประมาณ 4 หรือ 5 นาที 4 นาที 5 นาทีก็แล้วแต่ แล้วแต่ข้าวเยอะข้าวน้อย ถ้านึ่งเยอะไม่แนะนำให้เวฟเนาะ ต้องนึ่งน้อยๆ ถึงจะได้เจ้า ถ้านึ่งเยอะมันจะแฉะนะ มันกะไม่ถูกเนาะ อันนี้เวฟไปเสร็จแล้ว อันนี้รอบสองแล้วนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาคน คน คนต่อ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาทิ้งไว้เลยค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สมศรีเวฟแค่สองครั้งเจ้า ให้ใช้น้ำอุ่นนะ ตอนแช่น่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเด็ดผักจีเจ้า อันนี้ผักจีซื้อมาตะวาเนาะ วันนี้จะแก๋งผักกาดใส่ผักจี ผักกาดก๋ำหมดนี่นะ 150 บาท มีกี่ต้นนับเอาคนเดียวเต๊อะ ผักกาดก็บ่ใจ้ผักกาดบ้านเฮานะ ผักกาดจีน ผักกวางตุ้งจีนนะ มันจืดน่ะเนาะ แต่ก็บ่ฮู้จะเยียะจาใด ใค่อยากเนาะ มันก็ต้องซื้อมากิ๋นเจ้า ความอยากของคนเฮา เสร็จแล้วก็มาต๋ำน้ำพริก บ้านสมศรีต๋ำน้ำพริกจะใส่ถั่วดินเนาะ หรือว่าใส่ถั่วลิสงดิบ ถั่วลิสงดิบนะคะ ยังไม่ได้คั่วนะคะ แต่สมศรีไม่มีถั่วลิสง สมศรีก็ใส่ถั่วอย่างอื่นลงไปต๋ำ ใส่พริกสด แล้วก็ใส่กระเทียม แค่นี้เจ้า ต๋ำเสร็จแล้วก็เอาใส่ลงในหม้อ หม้อเดือดพอดี น้ำมันจะได้ข้นๆ นัวอร่อยเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักกาดกับผักจีลงไป สูตรใผสูตรมัน อย่างสมศรีว่า ถ้าใผบ่เกยต้องลองเนาะ ใส่ถั่วลิสง ต๋ำรวมลงไปกับน้ำพริกเลยเจ้า มันจะลำ ใส่ชูรส ใส่รสดีลงไป ใส่น้ำปลาร้าลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ง่ายๆ สไตล์สมศรี แก๋งผักกาดล่วงของคนเหนือเนาะ ของกิ๋นเหนือมันตึงลำ ไปกิ๋นข้าวกั๋นเจ้า มากิ๋นข้าว แก๋งผักกาดล่วง ยุ่งอยู่วันนี้ปอ 10 โมงอะ <coughs> ยุ่งเรื่องหลาน โอ้ย สะปะสะเปด แก๋งผักกาดใส่ผักจี ใส่ด้วย <coughs> ต๋ำถั่วดินดิบ ใส่ด้วยนะ ถั่วลิสงดิบอะ มันจะข้น น้ำมันข้นลำดีเจ้า ฮ้อน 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 ยุ่งเลี้ยงหลานอยู่ สะปะสะเปดอยู่สมศรีนะ เต็ม มา
Ooh, have we much salt here? I put here.
Yes, sure.
Yes. Now this one can be good, honey. Now be happy about this one. You see?
อ๋อ โอเค
Huh? <laughs> No, but really.